นี่ก็เรียกว่าช้าง ช้างคู่บ้านคู่เมือง ช้างนี่ของวัดไร่ขิงนะคะ สวยมากเลยค่ะวัดไร่ขิงเขาทำใหม่เขาทำสวยมากเลยนะคะ มีซุ้มที่เล่นมีของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ จะถ่ายให้ดูนะคะนี่ค่ะ มีช้างมีม้ามีทุกอย่างเลยนะคะ มีรูปองค์สมเด็จพระเทพ มีหลวงพ่อมีทุกอย่างเลยนะคะ ปกติวันธรรมดาไม่ค่อยมีคนนะคะ ปกติคนจะเยอะมากมากมาก อันนี้เป็นสวนนั่งเล่นนะคะ มีช้างมีม้ามี สวยมากเลยค่ะ
ที่ท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีประพฤติชอบ
ค่ะ
ทำดีย่อมได้ดีแล้วจงมารวมกันเป็นกำลัง
มีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย ช้างม้าวัวควาย มีทุกอย่างมีทุกอย่างมีทุกอย่าง
มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน